Let's go.
ครับ มื้อนี้ก็ 5 โมงกว่า เลทไปจักหน่อย ปิดร้าน
และคนพากย์คนใหม่ก็คือ
ไปที่เดิมครับมื้อนี้ ซื้อกับข้าวไปส่งพ่อใหญ่ ไปสำรวจเส้นทางกัน ผู้ร่วมทางมื้อนี้ก็บ่าวออดี้ บ่าวออดี้เด็กสมบูรณ์ของเฮา เพิ่นสิไปเพียงก็
ไปกิน
ไปส่งข้าว ส่งข้าวพ่อใหญ่
ครับ ใช่ ฮะ
แล้วก็ซื้อปิ้งไก่
ไปกินเอง
บ่ได้ไปเลี้ยงหมาซะ
กินแบ่งกับหมาด้วย
มันจะมาพร้อม
ใช่แล้ว
มื้อนี้นอนไสมื้อนี้
นอนอยู่เฮือน
ปกติวันศุกร์ แลงวันศุกร์เพิ่นสิไปนอนอยู่บ้านสวนปกติ แต่มื้อนี้สองศุกร์แล้วเพิ่นบ่ไป เพิ่นบ่อยากไปนอนบ้านสวนแล้ว กับคุณปู่แล้ว มื้อนี้ก็เดินทางกัน เริ่มเดินทางกันมื้อนี้
ใช่แล้ว
เดี๋ยวสิไป
สำรวจเส้นทางใหม่
ไปร้านนางน้อย ร้านประจำก่อนครับ อันดับแรก
ใช่แล้ว
มื้อนี้เฮาสิไปเส้นเขื่อนบ้านก่อมื้อนี้ แค่บ่ค่ำแฮง สมบ่ค่ำปานใดมื้อนี้ ไปส่งข้าวพ่อใหญ่แล้วก็สิเลยขึ้นไปเลย สิพาไปผ่านเส้นทางโค้งงามๆ ครับนะ แม่นไผคือจ่อยๆ ย่าง แล้วข้างทาง <laughs> บ้านเฮามีแท็กซี่
แท็กซี่บ้านเรา เราเอิ้นว่าแท็กซี่แต่งนะครับ
ย้อนแสงคือเก่าครับ
แต่มันไม่พอดีเท่าไหร่
รถก็อยากหลายจักหน่อยครับ มื้อนี้มันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ บ่แม่นวันหยุด วันศุกร์ คือวันเสาร์น้อย ภาษาบ้านเฮาเอิ้น
ไปกันเลย
เดี๋ยวมื้ออื่นวันเสาร์ วันเสาร์ก็สิพากันไปไหว้พระ แล้วสิไปเที่ยวบ้านลุงกับป้าอยู่ทางพันนาครับ
ซื้อเห็ดไปปันเพิ่นแกง
เอาเห็ดหอนตอนหญ้า อาหารป่าบ้านเฮา ไปปันเพื่อนแกง ไปแกง ไปกินเที่ยงพุ้นครับมื้ออื่น พอดีเด็กสมบูรณ์ของเฮาเพิ่นสิไปสีดเบ็ดในสระครับ ปลากับปลาเพื่อนนั่นแหละ ปลาธรรมชาติตึกบ่ได้ครับ มันบ่กินเหยื่อ
บ่แซ่บ ปลาปลาตุ้มมันเป็นไรคะลูก
มันตาบอดแล้วมั้งครับ เพราะว่าตอนที่ผมตก ปลามันไม่ค่อยกิน
แม่น เขาเอิ้นว่าปลาเลี้ยง ครับ ปลามันบ่ได้ตาบอด อันนี้ก็ฮอดร้านนางน้อย เฮาก็มาหาซื้อปิ้งไก่ไม้ละ 10 บาท สองปิ้งไว้เลี้ยงลูกสองคน สองโต
สาม วันนี้มีสามนะครับ
มื้อนี้มีเพิ่มโตหนึ่งมื้อนี้ ตัวนี้บ่แม่นอันนั้น ตัวนี้หมูตัวนี้
อยู่ดีๆ ได้เปลี่ยนบทกลายเป็นหมูเฉย
มื้อหน้าเบ็ดไปจักหลังมื้อ
เอาเบ็ดของอาเจิ้น
บ่มี มีแต่เบ็ดพ่อเบิดหั่นเลยนะฮะ
อ๋อ
พ่อซื้อเบิดหั่นเลย โอ้ มีเบ็ดอันหนึ่งของอาเจิ้นอันเดียว คันเดียว นอกนั้นน่ะสี่ห้าคัน มีแต่ของพ่อเบิดเลย
อันนี้มันเป็นคันยาวๆ ของอาเจิ้นเหรอวะ
คันยาวๆ ของอาเจิ้น
อันน่ะเอาคันนั้นนั่นแหละไป
ไปหาเหลาไม้ไผ่ไปบ่ไคกว่า เอาเบ็ดใส่ปอมไปเอา
บ่เอา บ่
เอา เฮาต้องย้อนยุคเลยเนาะ ย้อนยุคบ่ได้ใส่เบ็ดผลังแล้ว เฮาก็ใส่เป็นเบ็ดไม้ไผ่แหละ ไปนี่เฮาก็ไปตัดเอาอะไรอยู่ในนาพ่อใหญ่เนี่ย คันมัน ซั่นก็มื้ออื่นก็ไปตัดเอาอยู่นาคุณปู่ละ
เอาไปทั้งสองคัน
เอาเบ็ดผลังนั่นแหละไป คันไปตัดเฮา เวลามันสิบ่พอดี เฮานี่แหละได้ไปอันนั้น
ไปไส
เฮาน่ะไปเบิ่งสำรวจเขื่อน เส้นทางเขื่อนบ้านก่อมื้อนี้
อือฮึ
เส้นทางโค้งหลาย
แล้วบางทีเราอาจจะได้ไปเห็นน้องเราด้วย
ไปเห็นไง
นภัส
ซื้อกับข้าวเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกันครับ
เราก็ลุยกันต่อเลยนะครับ
ถนนเส้นเดิม
ซื้อมาทุเรียนจักมาดีกว่า
ซื้ออยู่ไส มีแต่หมากนัดนี่
ทางไปล่างไว้หมากเลี้ยงอะไร น้องคนขายเฮ็ดมา
ตอนนี้ก็เส้น เข้ามาเส้นผ่านเส้นศูนย์ราชการครับ เส้นนี้ เส้นเดิมตรงไปนาโคกสูงของเฮา ส่งกับข้าวพ่อใหญ่กัน แล้วก็ไปเกือหมาสองตัว
ไม่ใช่ มีหมูเพิ่มมาด้วย
อันนี้มีเพิ่มอีกหนึ่งตัว มันมีหมูเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว
แม่นแล้ว
ปกติหมูมันมักกินลำเนี่ย หมูก็คือกินเนื้อ
บ่ อันนี้หมูแต่ง
หมูแต่ง
กินปิ้งไก่
หมูแต่งมากินปิ้งไก่อะ
แม่น หมูแต่งมัก หมูแต่งขับซาเล้งแนะนำมัก
มื้อนี้เฮาต้องทำเวลาจักหน่อยมื้อนี้ ไปส่งก็ขึ้นไปเลย มันสิค่ำก่อน ไปเส้นอันนั้นบ้านกอก
แม่น เดี๋ยวเรานะบ่ได้ไปเปิดเส้นทางใหม่
ขึ้นบ้านกอก
มีเน็ตข้างทางเบิ่ง
เอาอีกแล้วนะ
มันจะไปหาเห็ดเสร็จมันก่อน
เหมือนเดิมครับ ปากปลา
น้ำเริ่มหลายแล้ว
น้ำลดเด้มื้อนี้ ลดลง ตามปลา หางปลามา น้ำลดลง
บ่เห็นรถมันยังบังทาง
5 โมงครึ่ง วันนี้บ่ได้ลบขึ้นมาเส้นนี้ ทรงบ่เห็นบ่าวโรงพยาบาล บ่าวนักวิ่งมาเนี่ย เฮาสิออกเส้นลัดเส้นหนองบัวแดง แล้วก็ลัดหนองบัวแดงคืนมาลัดเข้าเส้นนั้นบ้านกอกอะครับ เส้นบ้านกอ บ้านกอเข้าบ้านกลาง บ้านกลางบ้านเชื่อม แล้วก็วนคืนมาครับ เบิ่งคือไกล หากใกล้ๆ ครับ อ้อมแอ้มบ้าน ใช้เวลาบ่กี่นั่น ใช้เวลาบ่โดน วันนี้อากาศก็ส่ำเก่ากับวานนี้ครับ 33 องศา วัดจากรถ ครับฮอดแล้ว
เย้ มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วบ้านหลังวาง เลี้ยวเข้าทันที
ปาร์ตี้กำลังนำมา
มาแล้วมาแล้วมามา
น้องสายคนแรกมาแล้ว มากันครับ ปาร์ตี้มาแล้ว
มาเลย
มาครับ ว้าว มา อยู่นิ่งๆครับ เอ็ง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  ไปเร็ว มาเอาไก่ครับ
อ้าวให้ออดี้เป็นคนให้เด้อ
ให้คนละกี่ไม้ดีครับมีสาม
คนละไม้ ไม้หนึ่งของไอ้
ให้หมาก่อน
แกะออกตัวแด่ๆนั่นตัวนี้เห็นมันนั่น ตัวนั้นตัวนี้มันบุใหม่เขาตัวนี้
บอก
บุใหม่ใหม่อยู่ตัวนี้ให้มา
คนละอันแล้ววะ
ให้ คนละชิ้นก่อน ตัวนี้ก็ให้มาตัวนี้มันนำเนาะเลือกกินได้อยู่
ไม่เอา
ตัวนี้ให้คนเนาะ อ้วนจะกินตัวนี้ป่ะ
เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ
เอามาคือกินเบิดไว้มันยังบุกินนี่เฮ้คือบุกินนี่ เนี่ยหมอนี่ กินบ่เบิดพะโล้ขนาด หอยกัดด้วยนี่ ถึกมาตัวใดกัดมาเนี่ย ขี้ดื้อมันถือบักต๊อบกัดบ่ เนี่ยบักต๊อบกินเบิดก่อน
อันสุดท้ายให้บักปาร์ตี้
กินเลยกินหมานะกินเลย จะหน่อยเข้าไปนั่นกินเลย
เอาให้มันพอแล้วเหรอ
หมอกินแล้วแกะมันใหม่ๆก็ให้ก็ได้ไม่ใช่ว่าจะให้มันนั้น แซ่บอยู่แล้ว
แซ่บมาก
อันนี้เป็นมะปิ้งยังก็ปิ้งไก่ปิ้งไก่ไม้ละ
10 บาท
ไม้ละ10 บาท ชื่อมะเกลือมาครับ
ไม่ใช่เกลือหมาอย่างเดียวเกลือหมูด้วย
เกลือหมูด้วยหมูดีด้วย
กรอบมากๆเลย รอก่อนครับ อร่อยมากเลย อือหือ
ปิ้งไก่ครับปิ้งขาไก่ ชื่อมะเขือม้าครับ มื้อนี้อ้วนมาน้ำ อ้วนมาน้ำก็บ่ได้กินมา มาก็บ่ได้กิน
ก็ทำหน้าที่แจกเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอาไปทิ้ง และเขาก็เอาไปทิ้งได้กันนะครับ
ทิ้งขยะ ล้างมือล้างปากกินน้ำด้วย นี่มาส่งเขาพ่อใหญ่เรียบร้อยครับ
พ่อใหญ่สวัสดีครับ
ปากมันหัวแคบเลยนะ
ซื้อจาน้ำส้มสายอีก